อ่ะทุกคนครับก็เป็นบรรยากาศการจัดงานเนาะ นี่ฮะ อันนี้วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก น้ำดื่มจาก นะฮะ ช้างนะครับ คนนำมาสนับสนุนในงานเนาะ พี่เขาก็ดูแลสถานที่อยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เมื่อวานคนมาเยอะไหมครับ
อ่า มากค่ะ ล้นไปนู่นเลยค่ะ ข้างในก็เต็มค่ะ
โอ้ ข้างในก็เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ฮะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง แผนงานตารางงานวันนี้ในการจัดสถานที่
ก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะแต่ก็เราก็จะเพิ่มไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่า
เหมือนเดิม
อ่า เรื่องการดูแล ก็ ทางคุณเพลงกับคุณตู่ก็แนะบอกว่าให้ดูแลประชาชนกับผู้ที่มาร่วมสักการะ คุณเอ๋ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องขออภัยกันมา ณ ที่นี้เพราะว่าคนจำนวนมากไม่คิดว่าคนจะรักคุณเอ๋ขนาดนี้ค่ะ
อืม
ใช่
นะครับ
เต็มเนี่ยค่ะ ประมาณตรงนี้ไม่พอเสริมแล้วเสริมอีกค่ะ
หาเสริมมาเสริมอีกนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ งานจัดถึงวันที่แปดเลย
วันที่แปดค่ะ แล้วก็จะเก็บ อ่า ร่างท่านไว้โดยบำเพ็ญกุศลทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคาร
ใช่ค่ะ
มันเป็นทุกวันอังคารก็ยังแต่ว่าก็ยังไม่ประชาอ่า
ใช่
ชาอ่ายังไม่ไม่ไม่ชาปนกิจใช่ไหมฮะยังยังยังเก็บร่างไว้อยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะใช่ ใช่
อ่ะครับพี่ครับอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ก็ ครับผม พี่ก็เขากำลังดำเนินงานเนาะกำลังดูแลสถานที่ครับ นี่ฮะ ก็แต่ละวันก็จะมีเจ้าภาพน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นตราสิงห์วันนี้ของตาช้างนะครับเอามาลง ไว้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ อ่ะสวัสดีครับพี่ครับเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ วันนี้
ก็ปกติดีก็ดี
เหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่นะ ทำ วันนี้ก็เป็นคนดูแลสถานที่คือเกี่ยวกับไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับจอ
อ๋อจอมอนิเตอร์
จอครับวิดีโอครับ
ดูแลจอมอนิเตอร์ทั้งสามจอข้างนอก
ครับครับครับ
ทั้งข้างในด้วย
ใช่ทั้งหมด
โอ้
ถ่ายวิดีโอด้วย
วิดีโอถ่ายวิดีโอด้วย
ครับ
โอ้ในงานนี้ใช่ไหม
ไอ้ข้างในบนบนด้านบน
ครับผมอ่ะโอเคครับตามสะดวกครับพี่ครับอ่ะ เห็นพี่ก็ถือกำลังจะตั้งจอมอนิเตอร์นะ เพราะว่างานกำลังจะเริ่มตอนนี้นะฮะ งานกำลังจะเริ่มนะ นะ ก็เห็นความตั้งใจนะฮะของ นะฮะ เจ้าภาพเนาะที่ดูแลสถานที่นะก็ นะท่านก็ นะคุณตู่นันทิดานะ ก็แจ้งมาถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะในการต้อนรับนะแต่ก็จะต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานให้ดีที่สุดนะครับ อ้าวนี่ครับก็ยังเป็นบรรยากาศยามเย็นนะยามบ่ายนะครับยังไม่เย็น อ้าวก็เราจะเห็นเนาะการทำงานต่างๆของเจ้าหน้าที่ที่จัดเตรียมสถานที่แล้วก็ส่วนพวงหรีดนะก็ยังมีมาเรื่อยๆนะจากหน่วยงานต่างๆนะครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูซุ้มครับพี่สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ <laughs> นะพี่เขาดูแลสถานที่อยู่ฮะอ่าอ่ะส่วนด้านนี้ครับจะเห็นเป็นซุ้มสีขาวใช่ไหมหนึ่งซุ้มสองซุ้มสามซุ้มสี่ซุ้มห้าซุ้มหกซุ้มเจ็ดซุ้มแปดซุ้มอันนี้ก็จะเป็นอ่าบูธอาหารเนาะอาหารการกินต่างๆนะจากอ่าประชาชนในพื้นที่นะครับมาร่วมนะทำโรงทานนะทำอาหารนะมาเลี้ยงนะครับผู้ที่มาร่วมงานนะครับนี่ฮะตอนนี้กำลังทยอยมานะรถบูธอาหารกำลังทยอยมามาร่วมจัดสถานที่นะนะโอ้มีขนมเลยบูธนี้ขนมเบื้องนะแต่ละวันก็สวัสดีครับผม
ขนมเบื้องค่ะ
แต่ละวันก็จะมีอ่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแหละครับอ๋อขนมเบื้อง
ขนมเบื้องป้าจี๊ด
ฮะป้าจี๊ดนี่เป็น
ขนมเบื้องบี บี ซี ป้าจี๊ดเจ้าเก่าค่ะ
อ๋อป้าจี๊ดเจ้าเก่า
ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ผมมาจากเพชรบุรีตัดใหม่เลย
ซอยเพชรบุรียี่สิบแต่บ้านอยู่อ่อนนุช
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เป็นร้านแบบดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ที่ถ้าใครนึกถึงขนมเบื้องต้องนึกถึงป้า
โอ้ป้าจี๊ด
คุณฝนแหละแกโทรไป <chuckles> เพราะว่าแกเป็นศิษย์เก่าสันติราษฎร์และเพื่อนแกเป็นศิษย์เก่า
ฮะ
บี บี ซี
อ๋อ
เขาก็บอกต่อๆกัน
มาวันนี้กี่วันแล้วฮะมา
มาวันนี้วันแรกค่ะ
วันแรกวันนี้วันแรก
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีร้านค้า
ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไป
สลับเปลี่ยนกันไปแต่ละวันในในแต่ละวันจะมีร้าน
ค่ะซึ่งเราก็แบบว่าเรา เรา เรารู้ว่าแขกเยอะเราก็ทำ spare มา และแล้วเดี๋ยวก็จะมีทำอีก
อันนี้ อ๋อ
แต่ว่าต้อง ต้อง ต้องทำ spare มาแล้วก็เดี๋ยวมาอุ่นให้ร้อน
ครับ
แล้วก็ใส่จาน
ใส่จานเอาไว้
ก็แล้วแต่เลยไม่ จนกว่า จน จนกว่าจะหมดจานนะคะ
ตัวก็จะมาจาน
อะไรให้ในช่องไหนคะเนี่ย
อ่าช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับฮะ
อ๋อ YouTube อ๋อ YouTube ที่แบบเกี่ยว เกี่ยวกับอาหารหรือว่าอะไร
อ๋อเป็นนี่แหละครับถ่ายข่าวสารนี่นะครับผมเกี่ยวกับงานอะไรต่างๆเมื่อกี้ก็ไปถ่ายนู่นนะฮะที่ศาลากลางศาลากลางดินแดง
อ๋อ เหรอคะ ศาลากลางเลย อ๋อ
อ่า
อ๋อ อ๋อ ใช่ ใช่
วันนี้เขามีจับฉลาก
เออแล้วใครได้เบอร์อะไรบ้างล่ะวันนี้
ก็ออกก็แล้วครับแต่ละเบอร์ลองดู
เหรอ <laughs> นะ
แต่ละพรรคได้ได้เบอร์แต่ละเบอร์ละ
น่าจะก่อนที่หวยจะออกเนาะ จะได้ไปซื้อหวยกันนี่
ครับผม อ่ะ
ดูจะคอฉันเห็นไหม
อ๋อ โอ้เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเออ
อ่า <chuckles> ไป
ออกตรงเป๊ะเลย
ไปเจิมที่วัดมาวันนั้น วันก่อนหวยออกวันเดียว
โอ้เลยฮะ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเก้าเก้านะ
โอ้ก็ได้เยอะสิงวดนี้
ไม่ได้ซื้อค่ะ เป็นคนไม่ชอบเล่นหวยค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ได้เล่นวะ
ทำมาหากินดีกว่า
ทำมาหากินดีกว่า
ค่ะ
ครับผมเอาตามสบายครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อาจัดร้านเลยครับผมนะฮะนี่ครับเพิ่นก็เตรียมสถานที่เนาะมาอ่ะแดดกำลังร้อนครับป้าจี๊ดนะป้าจี๊ดขนมเบื้องนะครับพี่น้องเพิ่นก็มาร่วมงานนะ
ขนมเบื้องบี บี ซี ป้าจี๊ดเจ้าเก่า
บี บี ซีเจ้าเก่านะครับ นะก็แกะ อ่ามานะ ทำขนมเบื้องให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
แต่งตัวจะไม่ค่อยคือกับแม่ค้าเท่าไหร่
อ๋อครับอ่าเข้าอยู่แล้วครับเข้าอยู่ <chuckles> คือ
เต็มที่ค่ะเต็มที่
ฮะ นะ
เราต้องถ้าเราแต่งตัวให้ดีเท่าไหร่เท่ากับเราให้เกียรติเจ้าภาพเขาเท่านั้น
ครับผมใช่ครับ
ถ้าเราแต่งตัวมาแบบแม่ค้าเลยซึ่งจริงๆแล้วเราแต่งได้ดีกว่าแม่ค้าได้
อืม
เราก็ควรจะทำ
ครับผม
ค่ะ งานไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับงานศพ
อืมใช่ครับ
เหมือนกับเราให้เกียรติเขา เราแต่งตัวให้ดีหน่อย
อืม ครับผมแล้ว
จริง
ท่านชน ท่านชนสวัสดิ์นี่เป็นยังไงบ้างครับพอ ท่านป้าจี๊ดรู้จักท่านชนสวัสดิ์นี่มามา
รู้จักค่ะรู้จักท่านท่านเป็นลูกของคุณวัฒนา
มานานหรือยัง ครับผม
ก็ฉันก็รู้จักคุณวัฒนามาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็
อืม
เราก็มองท่านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ ทำงานเพื่อบ้านเมืองแล้วก็มี
ครับ
มีทายาทสืบต่อคือคุณเอ๋คุณชมสวัสดิ์เนี่ยแหละค่ะก็พอรู้ข่าวก็ตกใจนะเพราะว่าแกเป็นคน
ครับผม
สุขภาพแข็งแรง
เออตกใจนะ
อืมตกใจมากเลยตกใจมากเลยว่ามัน
เออ
เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยและนี่ขนาดเรายังตกใจขนาดนี้แล้วครอบครัวเขาจะขนาดไหน
ฮะ เออ
น้องเพลงแล้วแล้วคุณตู่จะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่เรื่องส่วนตัวอย่างอื่นดิฉันไม่สนใจเพราะว่าทุกครอบครัวมีปัญหาหมด
ครับผม ครับผม
ครอบครอบครัวใครครอบครัวมันเราสนใจที่
ฮะ
ผลงานเขา
อืม
ที่เขาช่วยชุมชนที่เขาพัฒนาเมืองสมุทรปราการ
ครับ ให้เจริญรุ่งเรือง
ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ได้เจริญอย่างนี้
อืม
ตั้งแต่ ตอนคุณวัฒนาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะคุณวัฒนาก็แบบว่าแกก็จะไปทางการเมืองใหญ่ๆแต่พอคุณชมสวัสดิ์นี่แกโฟกัสตรงนี้เลย
ครับผม อ่าโฟกัสที่เมืองสมุทรปราการเลย
ตรงตรงเมืองสมุทรปราการเลยเยอะแบบเปลี่ยนไปเยอะมาก
ครับผม อ่ะครับผมก็
เสียดายค่ะพูดได้คำเดียวว่าเสียดาย
น่าเสียดายท่านเนาะ เออแบบปุ๊บปั๊บเลยแบบกะทันหันเลย
กระทันหันมากจนจนแบบเรา ใช่เหรอแล้วก็มีคนเตือนว่าพี่จี๊ด พี่จี๊ดขายของกลางแดดระวังเป็นให้ ครั้งแรกที่รู้ว่าคุณชมสวัสดิ์เสียนะ
ฮะ
พี่จี๊ดพี่จี๊ดระวังเป็นเป็น heat stroke แบบคุณชมสวัสดิ์คุณคุณคุณเอ๋อะคุณเอ๋วัฒนา คุณเอ๋ชมชมสวัสดิ์อัศวเหมาเสียปะฮะ <chuckles> เราก็ฮะ แต่ว่าเราเป็นคนขี้ร้อนแต่เราจะต้องมีเกลือแร่
ครับ อืม
อ่าเกลือแร่กินเกลือแร่แบบอย่างดีเลยวันหนึ่งสองขวดแล้วกินน้ำตลอด
ฮะ ครับจิบน้ำตลอดประเมินตัวเอง
เพราะว่าคนเราแต่ว่าแกเข้าใจว่า สาเหตุที่แกเสียเพราะว่าแกแกชอบขับรถ
อืม
และรถเนี่ย ฉันคิดเอาเองนะคะเพราะว่าฉันก็ขับรถเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเปิดแอร์มันไม่ได้วิ่ง
อืม
ถ้าปิดแอร์แล้วมันจะวิ่ง
ครับ
คิดว่าแกคงปิดแอร์แล้วก็ไหนจะ safety ร่างกาย
เออชุดหนาเลยนะ
ใช่ค่ะหนามากแล้วก็
ชุดหนาชุดแบบชุดแข่ง save ตัวเองไง
ถึงแม้ว่าจะเป็นกลางคืนแต่มันก็ร้อนนะคุณ
เออ
แล้วมันภาคอีสานอะ
ครับ
กลางวันร้อนแล้วมันก็ยัง ดินพื้นดินมันก็ยังดูดความร้อนอยู่
เออใช่กลางคืนก็ร้อนอยู่
มันก็มันก็ยังไม่หมดทีเดียวอะ
ครับผม
มันมันมันเป็นไปได้
ครับผมอ่ะอ่ะขอบคุณป้าจี๊ดครับ
อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ตอนแรกคือ
อ่ะนี่ก็จากใจป้าชิดนะฮะตกใจนะหลายคนก็ตกใจนะฮะกับการจากไปของท่านเนาะ
เข้าเข้าไป แล้วแต่
ถือว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหันอ่ะตอนนี้ร้านค้าก็ทยอยมาครับทุกคนครับ นี่ค่ะคือบรรยากาศก่อน อ่ะงานจะเริ่มเนาะก่อนงานจะเริ่มนะ วันที่สามของการสวดอภิธรรมครับอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ